สิบนาฬิกาของวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสอง ที่บริเวณด้านหน้าสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย นายราเชนตระกูลเวียง หัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ พร้อมสมาชิกพรรคและแนวร่วม ได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือแถลงการต่อเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ถึงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนสีจิ้นผิง กรณีที่มีนักการเมืองไทยเข้าแทรกแซงกิจการภายในประเทศจีน โดยนายราเชนกล่าวว่าวัตถุประสงค์ที่มาแถลงการต่อหน้าท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ถึงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนสีจิ้นผิงว่า การกระทำของนักการเมืองบางคนที่ทางเอกอัครราชทูตจีนกล่าวถึงในช่วงที่ผ่านมานั้น เป็นเพียงพฤติกรรมของนักการเมืองบางคนที่ไม่มีความรับผิดชอบและไร้มารยาททางการเมือง มีพฤติกรรมไปแทรกแซงทางการเมืองของประเทศจีนเขา ในฐานะที่ผมเป็นนักการเมืองคนหนึ่งของประเทศไทยก็มีความรู้สึกที่ไม่สบายใจจึงอยากเรียกร้องให้คุณธนาธรได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ โดยการกล่าวคำขอโทษต่อประเทศจีน ที่ได้มีพฤติกรรมเข้าข่ายไปแทรกแซงกิจกรรมทางการเมืองของประเทศจีน นายราเชนกล่าวในที่สุด
ก็มายื่นแถลงการต่อ เอกอัครราชทูตของของจีนผ่านไปถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องที่คุณธนาธรไป ก้าวก่ายกิจการทางการเมืองที่ฮ่องกง เพราะว่าทางเอกอัครราชทูตนี่ท่านไม่ได้เอ่ยนามแต่ว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นใคร ถูกไหม แต่ล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่ยังไม่ยอมรับผิด บอกว่าเอกอัครราชทูตเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อถูกไหม ต้องถือว่า ไม่มีมารยาททางการเมือง ดังนั้นต้อง เจตนานี้ต้องมาบอกว่ามันเป็นความผิดเฉพาะตัว ของของคนที่ไปพูด ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยไม่เกี่ยวกับประชาชนคนไทยแต่เอกอัครราชทูตเนี่ยบอกว่ามีนักการเมืองบางคนผมในฐานะที่เป็นนักการเมืองคนหนึ่ง ในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นพรรคแรก ก็มีความรู้สึก ว่าของเราเนี่ยเข้าไปก้าวก่ายกิจการทางการเมืองของเขาจริง ดังนั้นก็เรียกร้องให้คุณธนาธรเนี่ยคุณจะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบต้องขอโทษ ต่อประเทศจีนประเทศจีนนี่ต้องถือว่าเป็นมหาอำนาจของเอเชีย ในโลกนี้เราก็มีจีนกับอเมริกาซึ่งเราเชื่อว่าอนาคตอันใกล้เนี่ย ประเทศจีนเนี่ยก็จะเป็นมหาอำนาจมือหนึ่งของโลกดังนั้นการที่เราไปก้าวล่วงเขาเนี่ยเป็นเรื่องการผิดมารยาท ทางการเมืองโดยตรงเลย นะครับเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นวันนี้เรามามายื่นหนังสือเนี่ยแถลงการต่อต่อเอกเอกอัครราชทูตจีนเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเอ่อ เป็นความผิดของของคุณธนาธรเอง เป็นเป็นเฉพาะตัวไม่เกี่ยวกับคนไทยไม่เกี่ยวกับนักการเมืองทั้งหมดเพราะนักการเมืองของของคนไทยทั้งหมดเนี่ยนักการเมืองในประเทศไทยเนี่ยเขารู้มารยาททางการเมืองที่จะไม่ก้าวก่ายกิจกรรมทางการเมืองของประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่าอย่างอันวาอิบราฮิมเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายค้านของมาเลเซียก็ถูกเชิญ ท่านก็ให้ลูกสาวไป แต่เมื่อถึงเวลาเนี่ยลูกสาวก็ปฏิเสธการที่จะไปร่วมเพราะเขาก็อ่านออกแล้วว่านี่เป็นการแทรกแซงกิจกรรมทางการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ไปแต่คุณธนาธรไปไปแล้วก็ไปทำให้ประเทศไทยเกิดความเสียหายดังนั้นผมในฐานะนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องออกมาแถลงการตอบโต้เรื่องเหล่านี้ให้คุณธนาธรได้ได้สำนึกผิดนะ